สวัสดีครับผมก้องภพกอสันติกุลนะครับวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำเมนูอาหารโบราณนะครับชื่อว่าลอหมี่นะครับพร้อมกับทีมงานวิ่งชนระนองนะครับผมวันนี้ผมอยากจะแนะนำแม่ครัวซึ่งยังยังอยู่คู่กับเมนูอาหารโบราณของระนองเรานะครับซึ่งเป็นชุมชนเกาะคนทีโดยแท้จริงเลยนะครับแล้วก็สืบทอดมาโดยตลอดแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดให้กับลูกหลานนะครับวันนี้อยากจะให้ป้าเล็กแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชวีวรรณยนต์พัฒน์ค่ะ ขอแนะนำเมนูลอหมี่ค่ะ
ครับ เห็นว่าเป็นอาหารโบราณเลยนะป้าเล็กนะ
ใช่
ครับป้าเล็กครับอยากให้ป้าเล็กแนะนำประวัติของลอหมี่หน่อยครับว่าเป็นมายังไง
ที่ป้าเล็กรู้มันเขาเขาจะใช้ในงานมงคลมั่งแล้วงานศพมั่งแค่นั้นแหละนะ
อ๋อ
งานมงคลเวลาเขา
งานพิธี
<coughs> งานพิธีเขาไอ้อะไรอ่ะอืม
เฉลิมฉลองนี่แหละฮะ
นั่นแหละวันเกิดวันเกิดวันเกิดวันเขาเรียกวันแซยิดอะไรของคนแก่ๆนั่นแหละ
วันเกิด อ๋อครับผม
อ่าแล้วก็งานศพตอนหัวค่ำหรือตอนเช้าแล้วเราสะดวกจะเลี้ยงตอนไหน
งานงานศพงานศพนี่เห็นว่าจะเป็นงานแบบคนแก่ๆมันสื่อถึงความหมาย
คนแก่ๆ อืม คนอายุยืนนานเลย
อายุยืนนานใช่ไหมครับลูกหลานสมัครสมานสามัคคี
แบบนั้นลูกหลานก็ กินเยอะๆ
ครับผมป้าเล็ก
ใช่บางคนก็ทำแบบนั้นแหละ
ครับผม แล้วอาหารนี่มันมันอยู่ในชนชาติอะไรเป็นยังไงครับ
ฮกเกี้ยนมึงใส่ก็คนฮกเกี้ยนทำมาตอนนี้ญาติญาติคนฮกเกี้ยนทำมัน
คนฮกเกี้ยนนะครับผม ครับป้าเล็กครับอยากจะให้ป้าเล็กแนะนำหน่อยครับว่าป้าเล็กเนี่ยได้รับการถ่ายทอดเรียนรู้มาจากไหน
จากยายแล้วก็ป้าป้าเขาทำป้าเล็กไปมองเห็นแล้วก็จำมาแล้วก็มาหัดทำกิน
ครับผมอ๋อ
นั่นแหละ แล้วก็พอทำกินแล้วเออมันก็อร่อยดีพองานศพญาติญาติคนไหนที่พอจะทำได้ก็ทำให้ได้ก็ทำให้แค่นั้นแหละ
ครับผมก็ดีนะครับป้าเล็กอย่างน้อยก็คือรุ่นหลังจะได้ยังได้ได้รู้ได้เห็นนะครับ
ใช่เนี่ยกล้องคนเอาคนอื่นก็ไม่เอาเขาบอกเยอะแยะเกินขี้เกียจไอ้ไอ้แล้วเขาบอกขี้เกียจเยอะแยะไม่เอา
<laughs> ป้าเล็ก <laughs> ป้าเล็กครับอยากจะให้ป้าเล็กแนะนำส่วนประกอบของเมนูลอหมี่สำหรับวันนี้หน่อยนะครับผมว่าทานได้ประมาณกี่คน
มันแล้วแต่คนทานนะเนี่ยแต่คนทานถ้วยเยอะๆย่อยๆนะมันก็นิดๆแล้วแต่คนทานแบบเนี้ย
แล้วแต่คนเนาะ ต้นทุนมันก็สูง
นี่หลายๆได้ได้หลายถ้วยเนี่ยแบบเนี้ยนี่มี
ครับผม แนะนำก็วันนี้ยัง
ครึ่งโลใช่ไหม
ครับผมวันนี้ก็มีอะไรนะปลาเล็กนี่
มี
เส้นหมี่มีเหลืองนะครับ
เส้นหมี่แล้วก็เออแล้วก็
ครับผมแล้วก็
ถั่วงอก
ถั่วงอกนะครับสำหรับลวกนะครับแล้วก็
อ่าใช่กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายก็สำหรับลวกนะครับส่วนของเนื้อสัตว์นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ลวก อ่า มีเนื้อ เนื้อหมู
หมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้นหรือว่าจะเป็นหมูเนื้อขาหน้าก็ได้นะครับ
หมูสามชั้น เนื้อแดงก็ได้เนื้อนิ่มๆมันก็ได้
ครับผม สำหรับวันนี้เนื้อหมูก็ประมาณสัก สามขีดนะครับ
อ่า
พอพอประมาณนะครับแล้วก็เป็น
ก็หลายหลายถ้วย กุ้ง
เป็นเนื้อปูนะครับเนื้อปูแกะนะครับ
เนื้อปู เนื้อปูแกะ
แล้วก็เป็นเป็นกุ้งแห้งนะครับ
กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง
ครับผมสำหรับอันนี้ก็คือเป็น แป้งมันหรือว่าเป็นแป้งข้าวโพดนะครับใช้สำหรับทำน้ำราดนะครับเพราะว่าน้ำราดมันจะลักษณะคล้ายๆกับราดหน้านะครับ
ราดหน้า
ส่วนอันอันนี้ก็จะเป็นไข่
ไข่ไก่
เอาไว้ราดใช่ไหมครับป้าเล็ก
เดี๋ยวพอใส่คนแล้วราดนะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นผักชีสำหรับโรยหน้านะครับแล้วก็เป็นกระเทียมจีกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็
อ่า พริกไทยป่น
พริกไทยป่นแล้วก็อันนี้คือชิคโชสำหรับปรุงรสนะครับหรือไม่ก็
น้ำที่โจ น้ำส้มก็ได้ทำน้ำส้มที่ใส่ราด
ครับหรือไม่ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ
ที่ขาวผงชูรสไม่ใส่เลย
ครับผม ครับ
คนอ
ฮะ ป้าเล็กครับแล้วจุดเด่นของลอหมี่นี่มันจุดเด่นมันมีความแตกต่างกับอาหารประเภทอื่นยังไงครับป้าเล็ก
ก็มันไม่มีใครทำอ่ะ มันไม่เหมือนของอื่นนะมันแตกต่าง
เห็นว่ามันคล้ายราดหน้า
กินแล้วถ้าเราถ้าเราราดหน้าราดน้ำคล้ายๆราดหน้าใช่ไหม
คล้ายราดหน้าใช่ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันเป็นลอหมี่อ่ะเขาเรียกลอหมี่
มันต่างกันที่ว่ามันอยู่ในงานมงคลใช่ไหมครับ
แกงานบางคน
<laughs> ป้าเล็กครับอันนี้ เมนูอาหารวันนี้เป็นเมนูโบราณซึ่งจะหาได้ทานยากนะครับนอกจากเป็นงานพิธีที่สำคัญจริงๆ
ยากนะ แล้วเจ้าภาพจะทำนี่ของอย่างเงี้ย
แล้วก็ ส่วนมากแล้วถ้าประเภทโลหมี่นี่นะครับมันจะอยู่ในงานมงคลแล้วก็อยู่มันอยู่ในงานที่ค่อนข้างที่
คนที่อายุเยอะๆนะ
ค่อนข้างที่จะมีถ้าพูดง่ายๆเหมือนก็จะมีฐานะนิดนึงนะครับแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันจะหาทานได้ทั่วไปนะครับป้าเล็กครับสุดท้ายเนี่ยสำหรับเมนูอันนี้เนี่ยอยากจะให้ป้าเล็กฝากถึงลูกหลานของคนละนองหรือไม่ก็อยากจะฝากอะไรกับคนรุ่นหลังเกี่ยวกับเมนูอาหารโลหมี่บ้างครับ
อยากให้ทำนะอนุรักษ์กันไว้ของเรานะมันหายากแล้วคนจะทำ
ครับผมอยากแจ้งสืบทอดกันไหมครับ
อยากให้สืบทอดเอากล้องเอานะ
<laughs> ป้าเล็กฝากไว้ที่ผมนะครับ
เออ
ครับผมครับ
นอกจากกล้องคนอื่นเขาไม่ทำคอยดูนะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวลำดับต่อไปนี้นะครับเราจะเข้าช่วงรายการ ประกอบอาหารสำหรับเมนูนี้นะครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมจะนำสู่รายการประกอบ อาหารเมนูที่ชื่อว่าลอหมี่นะครับผมลำดับต่อไปนะครับติดแก๊สนะครับน้ำต้มน้ำให้เดือดนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลวก กุ้ยช่ายก่อนนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยถั่วงอกแล้วก็เส้นหมี่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครับรอน้ำเดือดนะครับแล้วก็จะลวกกุ้ยช่ายนะครับ เดี๋ยวลวกกุ้ยช่ายขออนุญาตเติมเกลือนิดนึงนะครับผม
นี่เกลือเนี่ยเกลือ
เติมเกลือนิดนึงครับ
นิดนึงน้ำตาลนิดใส่แล้วมันจะเคี่ยวดี เราเหลือเกลือใช่
เทคนิคของการลวกผักนะคือคือจะมีเกลือน้ำตาลนะครับ
ถ้าว่าบัวพักเคี่ยวๆต้องใส่มันพักจะเคี่ยวดี
เกลือ
มัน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 กัดย่างได้เกลือ
ขออนุญาตนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ
น้ำตาลนิดเลย มีสูตรข้าวปลาเหล็กเองอันเนี้ย
เทคนิคการลวกผักนะครับ เคล็ดลับเฉพาะของแม่ครัวนะครับ
<laughs> ว่าการลวกพักข้าวปลาเหล็กสูตรข้าวปลาเหล็กเองเนี่ย มันมีลายสูตรของเขานะ เอาเกลือเก็บไว้นะเดี๋ยว
นะครับผม น้ำเดือดนะครับเราลวก
ก็ใช่อืม
กุ้ยช่ายนะครับผม
หรือว่ามันนิ่มๆก็ตักขึ้นได้อะ หลวมหมดเลยไหวไหมฮะ
ลงไปเลยนะ
หลวมหมดเลยเออไหวไหม ใส่กินน้ำมัดระบาดทำไมเดี๋ยว
อ่าลงหมดเลยเดี๋ยวที่เหลือแล้วเราค่อยตัดนะครับ
เออหมดเลยทีเดียวหลวมหมดเลยนั่นเต่าไงก็มันหยุบด้วยนิดเดียวนั่นนะมาหมา ให้น้ำเดือดถ้ามันหยุบมันก็ตักขึ้น
ลวกพอผักเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มนะครับ
เออเออ
ก็ได้นะครับผม
อืม ตัวงอพอหยุบแล้วผักมันก็ได้นะ บางคนชอบกินดิบๆมัน
นะครับผม
ที่มันเคี้ยว
ปิดไปนิดนึงนะครับตักขึ้นนะครับแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ
ใส่ในกระชอนเลยมันจะชอบน้ำ
นี่นะครับ อันนี้เราพักไว้ก่อนนะครับ
เอาถั่วงอกต่อ
ถั่วงอกนะครับ
หมูหมดเลยทีเดียวไหมเออ
ลักษณะการลวกถั่วงอกนะครับ พอเราดูว่าจากปกติแล้วมันจะเป็นสีขาวขุ่นๆใช่ไหมครับ พอถั่วงอกเนื้อมันเริ่มใสขึ้นนะครับ
ยุบ
แสดงว่าใช้ได้นะครับผม
จากกัน ได้ นี่ถ้าทำกินที่บ้านนะใส่กุ้งสดก็ได้ไง สดดีนะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ พอถั่วงอกเนื้อเริ่มใสขึ้นนะครับ
ได้มั้งเดือดมั้ง
ได้ละ
ทำน้ำรวมมี
ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะลวก เส้นหมี่นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนน้ำอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของผักอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วก็ ลวกเส้นเหลืองใหม่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ต่อไปเราก็ทำการลวกเส้นหมี่นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ลวกเส้นให้นิ่มนะครับ เดี๋ยวพอเราเสร็จจากการลวกแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะต้องทำการนำเส้นตักขึ้นแล้วก็มาผ่านน้ำเย็นนะครับ เพื่อเป็นการล้างเส้นนะครับ พอล้างเส้นด้วยน้ำเย็นปุ๊บ แล้วก็จะมาพักไว้สักครู่ก่อนนะครับ เส้นเหลืองนี่มันจะมีทั้งเส้นแบนแล้วก็เส้นกลมนะครับมันก็แล้วแต่
เส้นแบนแล้วก็เส้นกลม
แล้วแล้วแต่ที่แล้วแต่ถิ่นนะครับ แต่ของระนองส่วนมากจะเป็นเส้นกลมนะครับ
เอากับมันเข้าไปหลับเลยนะ
หาน้ำเย็นนะครับ แล้วก็เราเอามาพักไว้เลยนะครับ พอลวกเส้นลวกผักพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นช่วงมาสาธิตการปรุงน้ำนะครับผม อันนี้คือสามอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวต่อไปนี่คือ การทำน้ำนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะมาทำการทำน้ำนะครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ พอน้ำเดือด
ใส่หมู
ไม่ต้องแรงนะครับ ใส่หมูนะครับ หมูสามชั้นที่เราเตรียมไว้นะครับ
เดี๋ยวเราจะกันใหญ่มันรู้ไหม อันกว้างนักนิ้วก็พอกองมันเลยเนี่ย
เนื้อเยอะๆครับ
เดี๋ยวมันทอดมาเรือหมาไหมมันทอดไหม
ป้าเล็กบอกให้ใส่ให้หมดเลย
ลงใส่เดียวมาหมาก็ร้อยบอกแล้ว ทำไม่อยากขี้เหนียวบอกถ้าทำปลาแหลกขี้เหนียวไม่ทำนะ ถ้าคายคายถ้วยลายต่างนะใช่
น้ำเดือดแล้วก็ช้อนฟองทิ้งนะครับ ตามที่บอกนะครับจะใช้หมูสามชั้นนะครับหรือว่าจะใช้เป็นส่วนเนื้อขาหน้าของหมูก็ได้ครับเพราะว่าเนื้อมันจะนุ่ม
พอเรานิ่มๆมันได้
อันดับต่อไปนะครับก็คือกุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งนี่คือเราล้างน้ำแช่น้ำก่อนนะครับ
มันซาบมา
เพื่อล้างสาบนะครับถ้าเราไม่ล้างบางครั้งอาจจะมีกลิ่นสาบของกุ้งแห้งนะครับ
ซึ่งไม่ล้างไม่ได้ติดที่มือคน แล้วก็ขยับ
ใส่ไปเยอะๆเลย
ไปอะไรกินใส่เลยไปอะไรหลังไป
ใส่หมดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะจีเคียงอะไรอย่างนั้นใช่ยัง
ยังครับ
เกลือพอใส่หมาขนมเค็มนะขนม
ใส่เลยนะ
ปูใส่ทีหลังนะปูทุกอย่างนะ
ระหว่างนี้นะครับน้ำซุปเราก็เติมเกลือได้นะครับ
นิดนึง
เอาสัก ปลายช้อนพอนะครับเพราะว่ากุ้งแห้งมันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ
ซีข้าวในขนมเค็มนะ
สักปลายช้อนพอนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ซีอิ๊วอีกนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ นี่ผงปรุงรสนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ
ต้องกินรสเข้มข้นให้รสจัดๆไปเลยต้องเติมนะ ถ้ากินแต่เติมไม่ร้อยไม่คล่องอ่ะ
ช้อนฟองทิ้งนะครับมันไม่มีฟอง มันจะมีกลิ่นหอมของกุ้งแห้งนะครับซึ่ง อาหารน้อยประเภทนะครับที่ว่าจะมีส่วนผสมของกุ้งแห้งนะครับโบราณนิยมใส่กุ้งแห้งครับ
ตักน้ำชิมแรกก็แล้วก็ใส่วิ่งเนาะ ให้กุ้งแห้งเดือดก็
เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ชิมนะครับ
ชิมน้ำอะไรก็อ๋ออ๋ออะไรนะ
ขออนุญาตให้อาจารย์ชิมนะครับ
อาจารย์
<laughs> ให้อาจารย์ชิมก่อนนะครับ
ยังไม่เค็มอ๋อวันวันเลยนะ
ยังไม่เค็ม
เดี๋ยวเติมย่างอีกกุ้งแห้งจิ้นไข่ร้อยวะ
ฮะ
กุ้งแห้งจิ้นไม่ไข่ร้อย
ไม่เพิ่งเอาซี
เติมซีอิ๊วข้าวเองคงถูกแล้วเนี่ยนะ
เติมซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับ
เราใส่แป้งว่านเกินเขาไม่กินนะ
เติมน้ำตาลนะครับเพิ่มความหวานของน้ำซุปนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอนะครับ
แล้วกองชิมเองมันก็ค่อยชิมมา บางคนว่าเดี๋ยวย้ำก่อนก้อนมันก้อนขยะนะ น้ำน้อยที่จะมั้งน้อยนะ
ได้ไหมได้นะ
ใส่ใส่กินแล้วก็อันก็นะเนี่ยมั้ย
พอหมูสุกแล้วก็ กุ้งแห้งได้ที่แล้วนะครับน้ำซุปได้ที่แล้วเติมไข่นะครับ โรยไข่เป็นเส้นๆนั้นแล้วก็ระหว่างที่เติมนี่คือต้องเติมตอนน้ำเดือดนะครับแล้วก็ใช้ ทัพพีคนน้ำซุปนะครับแล้วก็ไม่เช่นนั้นเนี่ยไข่มันจะเป็นแพ เราต้องการให้ไข่มันเป็นเส้นนะครับ
โรยสูงสูงอย่าโรยต่ำต่ำเกินสูงเองเลย
เดี๋ยวนะครับเขาจะเปิดนี่นะ พอน้ำเดือดนะครับเราก็จะโรย
ไม่ได้มู่อะไรอย่างเนี้ยไหมแอนกอง ทุกกันนะ ใส่แค่เลยน้ำน้อยไม่น้อยรู้แล้ว ถ้าน้อยก็น้ำร้อนใช่ไหม
ตอนเทไข่ใส่ให้เป็นเส้นๆนะครับ
ใช่ปะ
นี่นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวรอให้เดือดนะครับ
ให้เดี๋ยวใส่แป้งนะ ใส่แป้งเลยชิมไม่ได้อย่างนี้
เดี๋ยวพอเดือดได้ที่ไข่สุกนะครับเราก็จะใส่แป้งแป้งมันนะครับหรือว่าแป้งข้าวโพดนะครับ
คนหน่อยเลยเดี๋ยวพอ เดี๋ยวต้องหลาดหลานคนคนหน่อย
น้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดแบบ
ใส่แป้งใส่ปูพอดี
เราก็ ใส่แป้งนะครับผมระวังใส่แป้งคนเลยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะเป็นก้อนนะครับ
อืมต้องแป๊บคน ต้องปูอย่าลืมปู ถ้าเดือดก็ปิดลาไฟน้อยๆนะทั้งใส่ปูก็ได้นะ พอปูกองนึงมันเลยใช่ไหม
นี่มาแล้ว
เออ ถ้าไม่ดึงยังใส่ก้อน อืมพอเดี๋ยวใส่ปูได้เด้อ
เสร็จนะครับ
แค่ไม่นาน
ยังไม่แค่นที
แค่แป้งเอียนมาพอไหมใช่ไหม
ได้ปะเด็กได้
นะ
ได้ได้
ได้อะ เอาใส่ปูเลยนะ แค่ไหม
โอเคครับได้ได้ปะเด็ก
อย่าเรียกฟอดๆเกินนะ
พอได้ที่นะครับเบาไฟนิดนึงนะครับสุดท้ายนะครับก็คือใส่เนื้อปูแกะนะครับเนื้อปูต้มแล้วนะครับ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยก่อนจะใช้เนี่ยถ้าให้ดีนะครับเราควรเอาไปนึ่งก่อนครั้งหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นปูอาจจะมีกลิ่นสาบได้นะครับ ใส่ไปเลยครับ
จบ ทีชิมเดี๋ยวชิมได้ได้กองชิมเองเลยนะชิมเอง มีไม่เค็มแล้วสว่างพอดูๆแล้ว
นี่นะครับ
แค่ไหม
ได้ไม่แค่นี้ถึงได้ไหม
ฮะ
อันนี้นะครับจะเป็นขนาดนี้นะฮะ
ยายเร็วเกินนะ ใช่มดแปลงหน่อยไหม วันทำไม่พอกินนะกอง
อ่าได้ นะครับผม
ซื้อ ซื้อมีได้แต่ยังได้ทำ
นี่นะครับ
ได้ปะ
ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับใส่ปูแล้วนะครับ
จบ
อันนี้นะครับคือหน้าตาของน้ำ ราดสำหรับทานลอหมี่นะครับผม ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ชิมได้ทีชิมนะ
นี่เลยนะครับ ในเมื่อทุกอย่างประกอบเป็นรูปร่างของลอหมี่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับจะมาจัดจานดูนะครับว่ามันต้องใส่อะไรยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราก็จัดผักไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผักนะครับ ถั่วงอกลวกนะครับ นะครับตามด้วยกุ้ยช่ายลวกนะครับ
ไม่มี
ครับ แล้วก็เส้นหมี่นะครับ
จะมาคืนเออที่อีตาย
เส้นหมี่ไม่ต้องเยอะนะครับไม่งั้นเวลาราดน้ำแล้วมันจะอืดนะครับ
มันจะพองมาแล้ว
นี่ฮะเส้นยืดยาวนะครับบ่งบอกถึงอายุยืนยาวครับ ตามความหมายของลอหมี่นะครับ อันนี้นะครับทีนี้ก็น้ำราดนะครับ นี่นะครับ
ต้องราดน้ำเยอะประมาณนี้ อี
เราจะเห็นปูเนื้อปูนะครับกุ้งแห้งแล้วก็
หมู
หมูสามชั้นนะครับ
ไข่ ไข่แหลนไหม
มันก็จะมีไข่ นี่นะครับ
โรยผักชี
เราจะโรยด้วยผักชีนะครับ
กระเทียม
ผักชี
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมเจียวนะครับ
น้ำชิโช
นี่นะครับขออนุญาตนะครับ กระเทียมเจียวนะครับ พริกไทยนะครับ ปรุงรสด้วยชิโชนะครับซอสเปรี้ยวนะครับ
ใช้สาที่โชใช้ใช้
ใช่ใช่ ชิโชนะครับ
จบ
สำเร็จแล้วก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้ครับ พร้อมรับประทานนะครับ เมนูอาหารโบราณสำหรับวันนี้นะครับผมลอหมี่ครับ